สบายดีพี่น้องมาบอกๆกันแล้วกับช่องตาอ้วน Channel <coughs> มาแก้มือนี่พี่น้อง มามามา โอ้บรรยากาศโตลมหนาว กินข้าวตากแดดปะนี่พี่ โอ้ยได้มาสดๆเลยพี่น้อง อืม ซีน สดๆบาดนี้อุ้ยของแท้เลยบาด เบิ่งอันนี้มานี่ก็ จัดสถานที่ซะก่อน <laughs> ซอยพี่ให้น้องเขาเบิ่งสดๆเลยพี่น้อง เอาแบบไม่ได้ตัดต่อเลยนะมา อืม ตอนนี้ใหญ่โหลด แก้มือได้พี่น้องมือเด้อ แก้มือมื้อนี้ มาหันในงัวเผาหัน มาแนวสดๆโหลดบัดนี้ อุ้ย เบิ่งตอนนี้เบิ่ง <coughs> คือเป็นตาแสบตอน เอาค่าเคียงเลยเด้อพี่น้องนี่เด้ จัดค่าเคียงเลยพี่น้องมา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  กับบรรยากาศลมลมหนาวหนาว โอ้ยข้าวตากแดดหนาว อุณหภูมินี่สิบแปดองศา สิบแปดองศาเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาน้อยๆนี่แหละ <laughs> ตอนมาใหญ่ ยันพี่ยันน้องเฮาย่านตอนใหญ่เลย ตับก็ได้บ่หลายพี่น้อง <coughs> ตับหวานก็สิบ่หลายจักปานใด เนาะ โซ่ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ แล้วบ่บ่พอจังซอยเอาใหม่ มามาพี่น้องมา เออเอาเพิ่มไปสักจังหน่อย อืม โอ้ย <laughs> นี่แจ่วพี่เอาคนๆเฮ็ดมาเรียบร้อยพี่น้อง มามามาพี่น้องมา กับข้าวเหนียวอ่อนๆเลย เต็มติ๊บโอ้ยสดจูนพูดเลยมามาพี่น้องมา ลงมือบาด เอาทุลักทุเลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้อยู่ป่าอยู่ดงหวายเจ้าที่เพิ่นซะก่อน เอา ประมาณ นี่โอ้ยนี่เลยขาดบ่ได้ลืมเดี๋ยวโอ้ย เริ่มหั่นโอ้ฮะเบิกหั่นนี่ซะก่อน สามสิบกีบก็ได้น้อยเดียวนึง เกือบบ่ทันเขาเจ้าซีนก็ได้ ใช่ตัวใดก่อนเบิ่ง ลงสามสิบกีบเบิ่งซะก่อนจักว่า ลงมืออีหลีบาดนี่พี่น้องมามามา อ๋อลงเบิ่งบาดนี่มามา โอ้ยแจ่ว แจ่วขุ่นๆ ผมดำๆคักขนาดนี้ อืม ลมแห้งครับ กินอยู่ตรงไร่ตรงนาไปละ มาชมบรรยากาศที่ตรงไร่ตรงนา ซาซิมิเบิ่งจากบ้านเฮาอะ โอ้ย อืม บะผักกระกรอบดีขนาดพี่น้อง กรุบกรุบ เบิ่ง เนี่ยตับ แมตคูณแมตตับ <laughs> ความยาวแมตคูณแมตเลย โอ้โหลมแห้ง เสียงลมแห้งพี่น้องเอ้ยวือวืออยู่ กินข้าวอยู่กลางทุ่งนาพิงแดด นี่คำบางใหญ่ๆจุตับโอ้ย อืม อืม คำต่อเหลือ อืม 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 ตกบ่ล่ะ เออ อืม แจ่วบางซีนเนาะเนาะ สถานที่คับแคบพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยนำพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ เบ้าเว้ย ขมคักอ่ะ อืม ตื่นเสียงลม อืม สามสิบกีบเปิดลองมึงดู ทำกึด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 เลย อืม อืม โอ้ย โอ้แจ่วกับคนคักกันนะ อืม <coughs> ผักก็สดคักขนาดพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นผักขี้ริ้ว นะเอิ้นก็เอิ้นสามสิบกีบกันนี่ล่ะพี่น้องอันเดียวกัน <coughs> คำใหญ่ๆมั้ง อืม ขมครับ อืม บ่แม่นชิ้นตลาดแต่พี่น้องตัวนี้เด้อ ขาเอาเองสดๆเลย นั่งเผาเลยตัว สดคัก เกินยังตีนยึกๆๆๆ เนื้อเจ็ดยึกๆๆๆเลยพี่น้องสดคัก อืม อืม บริการพริกพี่น้องบ่ <coughs> เอาลงในแจวเผ็ดล่ะ ใส่พริกหลายหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งซ้ำแจวกันนะ ตัดลงมือเลย มา อืม <coughs> เบิ่งสูตรกองดูป่ะ สามอย่าง สามอย่างไป อืม ทำตาเหลือกบัด โอ้โห อืม อืม ครับ อืม ลมแห้งเลย อืม อร่อย <laughs> น้องลูกค้า <coughs> อืม อืม ข้าวแก้วพี่น้องขมคักขนาด <coughs> ขมลำ ครับ โอ้ย ข้าวเหนียว <coughs> สมชื่อข้าวเหนียวรีพี่น้อง <laughs> ติดมือขนาด อ่าว้าว เต็มถังแล้วพี่น้อง โอ้ อืม ตัวเนี้ยไปไว้ดาดซะ เต็มถังแล้วพี่น้องเต็มถังเลย แก้วก็ยังบลายไปเลย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็กล่าวคำว่าสบายดี